สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ผมยังคงพามาติดตาม หัวหน้าจร๊ยจอมโหดเราครับว่าการชักร่องไปถึงไหนแล้ว นู่นอยู่ยันถึงนู่นนะ เดี๋ยวเราค่อยเดินไปหา เดี๋ยวเราไปดูตอตะเคียนก่อนเมื่อวานนี้ ทำยังไง ข้ามไปไหมหรืองัดออกเดี๋ยวผมพาไปดูตอตะเคียนเมื่อวานก่อนนะที่หัวหน้าจร๊ยขุดเจอครับ นี่ครับมาดูเลย โอ้ ยังไม่ขุดออกนะครับยังไม่ข้ามครับ ยังไม่ข้ามตอตะเคียนครับ โอ้โหเห็นไหมฮะ ขุดหน่อยเดียวแค่ข้ามไปวันเดียว น้ำเต็มเลยฮะ โอ้นี่มีการมาเซ่นไหว้ด้วยครับ ผมนึกว่าจะข้ามหรือว่า เบี่ยงไป แถบไหนแถบหนึ่ง แต่ไม่ข้ามนะครับรอก่อน นี่รู้สึกว่า จะมีการมา เซ่นไหว้นะนี่บอกกล่าวก่อนครับ ตอนนี้ลากยาวไปจนถึงนู่นเลย นี่ อ๋อต้องทำพิธีเซ่นไหว้ก่อนครับบอกกล่าวเล่าสิบก่อน นี่ฮะ เจอตอตะเคียนเมื่อวาน เดี๋ยวเราไปดูหัวหน้ากันต่อครับว่า ไปนู่นเจอตออีกไหม นู่น เดี๋ยวเราพาไปติดตามแกอยู่ตรงนู้นนะฮะ นู่นฮะ นี่เมื่อวานก็คงชักไปได้ไกลเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเลยนะฮะ อ่ะมาถึงที่แล้ว เดี๋ยวเราถามหัวหน้าว่า เมื่อคืนฝันดีไหม ได้เลขอะไรไหม แล้วตอตะเคียนเนี่ยจะขุดออกหรือเปล่าจะขุดตอนไหน นี่ดูฝีมือ ทำตามสภาพนะแหมมีโค้งด้วย โค้งอะไรอ่ะ สวัสดีครับ อ่ะ ตัดต้านี่นะโอ้โหไม่เห็นหน้ามานานแล้วนี่ฮะคนขับรถไถใช้ยาไอ้ตีนเปล่า ไม่เคยใส่รองเท้าขับรถไถนะ ตีนเปล่าขับรถไถครับนี่ผลงานชักล่องไปจากนู่น โรงงานเมื่อวานที่แรกก็เจอเลยเจอตอตะเคียนเลย เดี๋ยวเราไปถามกันว่า ฝันดีไหมหัวหน้า แหมมีโค้งเลยนะ ดูดิ ปรับโค้งปรับอะไรด้วย โอ้ตรงนี้ยังดีกว่านะ ดินไม่พัง ไม่เหมือนช่วงแรกๆที่มาลงอยู่ฝั่งนู้น ตรงนั้นยังมีพังนิดๆหน่อยๆแต่ตรงนี้ไม่มีเลยแต่ตรงนี้จะเป็นโซนดินเหนียวมากกว่า เดี๋ยวเขาถามก่อนเขาถามก่อน หัวหน้า
ครับ
สวัสดีครับ
เช้า
ฝันดีไหมเมื่อคืนน่ะ
นะ
ฝันดีไหม
วันนี้เลย
บอกเลยดิเลข
เฮียมีเลขอันไหม
<laughs> หวยเพิ่งออกไปเมื่อวานถามเลขอันแล้ว
เฮียมีเลขอันไหม
โอ้ยใส่เสื้อแคท แล้วจะขุดออกไหมเนี่ยตอนน่ะ
ฮะ
ขุดออกไหมเอ๊
พุด
โชว์ด้านหลังนี่นะ มีสักตัวไหมพี่
นะ สั่งมาตัวเดียว
สั่งมาตัวเดียว ขุดออกอยู่ใช่ไหม
พันห้านะเนี่ย
พันห้า เอาไม่ได้เขา
อืม
เสื้อแคทบริษัทก็ไม่ได้ให้มาเลย
ไม่ มันไม่มีเสื้อแขนยาวอันนี้
เอานี่สั่งมาเลยนะ
สั่ง จากจากศูนย์เลยจากแคทเลยเนี่ย
นี่นะ
พันห้า
สวยอยู่สวยอยู่ แล้วได้เลขไหมทำจริง
ยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาขึ้นนี่เลยจะได้เนี่ย
<laughs>
อู้โตใหญ่มากเลยไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นได้ไหม
เออ แล้วนี่ทำถึงไหนอ่ะ
ไหน
เนี่ย
นี่ถึงนี่
ถึงนี่เสร็จแล้วแล้วก็เดินไปคูตอ
ก็วางท่อ ตัดวางท่อวางท่อตรงนู้น
เออ
แล้วก็ ไอ้ตรงคลองนั้นเขาก็ให้โกเยมันกิน
แล้วตอจะเอาตอนไหนล่ะ
นี่เสร็จนี่เสร็จนี่วางท่อนี่เสร็จก็
เอาไปเลยก็คงน่าเป็นช่วงเที่ยงเลย เที่ยงเลยบ่าย
ตอนเที่ยงเลย
ตอนเที่ยง
แล้วก็หาปลาตรงโคลง
ฮะหาไปนะอีย
ด้วยตรงนั้นไงตรง ตรงนั้นเพราะว่ามันรก
ไป ไม่รู้ว่าตาต้าอยู่ไม่งั้นซื้อมาฝากแล้ว หัวหน้าวันนี้วันเกิดนี่นะ
ใช่ครับ
Happy Birthday นะครับ
ครับ
ขอให้ร่ำขอให้รวย
สาธุขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงครับ
สาธุ
โอ้นี่ เอฟ ซี ได้รู้กันวันนี้วันเกิดนะเนี่ยมีหน้าถึงแต่งตัวรอแท้
ไม่ไม่รู้ว่า จะจะได้ไอ้นี่ไหม
<laughs> ได้ได้
พรุ่งนี้อ่ะไม่รู้จะได้ทำงานไหมแค่นั้นเลย
โอ้กูจะเมา
ใช่
<laughs>
เนี่ย กินเป็ดย่างไหม
ที่ไหนครับ
บ้าน ตอนเย็นอ่ะ
ตอนเย็นเลย
ใช่
เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีเวลาป่ะ
ไม่ สั่งเป็ด ไอ้นี่แล้วเขาถอนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เหรอ
เมื่อวานนี้ให้แม่บ้านเขาหมักเครื่องหมักอะไรไว้ ย่างเป็ดลาบเป็ด
ได้ได้ได้
เพราะหมูมันเพลง กินไม่ได้
ใช่ หมูมันแพงใช่ไหม
หมูมันเพลงกินไม่ได้
กินเป็ดดีกว่า
เป็ดดีกว่า
อ่ะ ลังมา <coughs> พูดคุยกันโอ้โหวันนี้วันเกิด บอกว่าหมูมันแพงชวนเฮียสาไปกินย่างเป็ด ช่วงนี้หมูแพงฮะ <laughs> เอางี้เดี๋ยวคุยเรื่องงานนี่ก่อน งานนี่หัวหน้าบอกว่างานชักล่องนี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ แค่ถึงด้านหลังเนี่ยหญ้านี่ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่วางท่อกลับไปขุดด้านหน้าอีกนิดนิดหน่อย ทีนี้ก็ว่าจะโชว์จับปลาให้กับโชว์ขุดตอตะเคียนให้ดู อ่ะเดี๋ยวเราคอยติดตาม แต่ต้องรอเขาก่อนนะ จากนี่ไปถึงด้านหลังนี่ โอ้ยไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วครับ นี่อีกครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ รอเจ้าของ
ออกมายัง
อ่านี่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  รอเจ้าของเอาท่อมาครับหัวหน้าลงมา
ไอ้นี่ใส่ตรงนี้
ถ้าท่อมาปุ๊บก็
แบกมาไว้เราแบกไว้ให้เขาเลย
จะเดินไปวางท่อตรงนี้นะ เดินออกไปเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนู่น
เอาไหม
ใส่ประมาณสองจุดครับใส่ท่อ ไม่ต้องเดินไปเดินมาครับใส่ท่อทีเดียวก็ออกไปนู่นเลย ออกไปก็จะไปขุดตอตะเคียนกับหาปลาครับ อืม อ่ะไอ้ตรงท้ายนี่ก็ใช้ท่อของเก่าไปก่อน ส่วนไอ้ตัวใหม่ก็รอซื้อมาครับซื้อท่อมา นี่นี่นี่เอาท่อไปวางไว้แล้ว มีท่อของเก่าไว้อยู่ใช้ได้อยู่ฮะ อ่า ขึ้นโรงงานครับเหลืออีกหน่อยเดียว อ่า นี่แกบอกว่าถ้าติดปีกนะ ไปเร็วกว่านี้อีกไวกว่านี้อีกว่างั้น นี่ขนาดไม่ติดปีกนะ วันก็อีกหน่อยๆเองนี่ก็เพิ่งสายๆยังไม่สายมากก็จะเสร็จแล้วจะรีบให้เสร็จจะรีบไปฉลองวันเกิด หัวหน้าโจยว่า อืม ได้ตาต้ามาคอยช่วยครับโอ้โห ตาต้านี่ เมื่อก่อนเคยอยู่กับหัวหน้าโจ้ยมานะ ออกไปสักพักหนึ่งนี่กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว ไอ้หนุ่มรถไถตีนเปล่าฉายา <laughs> โค้งเป็นโค้งครับมนเป็นมนครับงานนี้ เออ นี่ดูผลงานของแกก่อน ประมาณสองร้อยเมตรได้นะ ในการชักล่องครั้งนี้ อืมนี่ถ้าติดปีกน่าจะไวกว่านี้อีก ยิ่งถ้าเอาเจ้าปีศาจมานี่โอ้โห แป๊บเดียว แต่ยังว่าแล้วก็ต้องดูเนื้องานด้วยครับ ดูกับคนจ้างด้วยบางคนก็อยากจะจ้างชั่วโมงคันเล็ก บางทีมีงบไม่พอจ้างชั่วโมงคันใหญ่แล้วแต่มุมมองเนาะ คันใหญ่ชั่วโมงแพงจริงอยู่แต่งานก็ออกเร็วนะ แต่คันตัวเล็กนี่ชั่วโมงถูกกว่า แต่งานมันก็ต้องดูด้วยว่ามากหรือน้อย ไม่ใช่ว่างานนิดเดียวเอาตัวใหญ่มาก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราคอยติดตามในคลิปต่อไปครับ ของหัวหน้าจร๊ยเดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ